I feel paralyzed.
ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันเทียแซดเกมเมอร์นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวอาชีพ Assassin นะครับผม โอเคนะครับก่อนที่ทุกคนจะเล่น Assassin ได้เนี่ยก็ต้องมีอาชีพอาชีพใดอาชีพหนึ่งก่อนเนาะ แล้วทีนี้พอตัวละครเลเวลถึง สามสิบเจ็ด นะครับผมทุกคนถึงจะสามารถเปิด quest รับ รับ quest ก็คือปลดอาวุธ Assassin นะครับ ก็คือต้องเลเวล สามสิบเจ็ด ก่อนเนาะแล้วก็ไปทำ quest เนื้อเรื่องปลดเอานะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า Assassin เนี่ยมี skill อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย โอเคนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะ skill ที่หนึ่งก็จะเป็น skill dot damage นะครับทำให้เสีย เอช พี เรื่อยๆนะครับผม โอเคนี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน นี่นะครับก็เป็น skill ที่หนึ่งนะฮะ ส่วน skill ที่สองนะครับก็เป็น skill dot damage เหมือนกันนะฮะผมส่วนมากเนี่ย Assassin จะมีแต่ skill พวก ทำ damage เรื่อยๆ dot damage นะครับโอเค skill ที่สองนะครับ skill นี้นะ โหคิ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 นะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง อ่าส่วนมากจะเป็นชุดเนาะโอเค skill ต่อไปนะครับ skill ที่สามนะครับ เป็น skill เคลื่อนที่ไปประชิด นะครับผมเป็น skill ที่สามารถทำให้เข้าหาศัตรูก็คือเหมือนกับเราเล่นสาย พี วี พี นะครับอ่ะมาดูกันเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งแล้วกัน นี่โอเคนะครับผม ก็เป็น skill นี้เนาะ skill ที่สี่นะครับผม skill ที่สี่แล้วนะโอ้โหไวมากเลย ก็เป็น สร้าง dot damage เหมือนกันแหละส่วนมาก skill ของ Assassin ก็จะเป็น dot damage ซะเยอะเนาะไปดูกันเลย skill ที่สี่ นี่ฟันออกมาเป็นสีฟ้ากันเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี วี พี หลุด เอาใหม่เอาใหม่ โอเค skill ที่สี่ครั้งนะครับ แน่ โอเคนะครับ ส่วนสกิลที่ห้านะครับ สกิลนี้นะ สกิลนี้ ก็คือสกิลนี้เนี่ยสามารถถ้าเรากดใช้สกิลนี้เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเพิ่มค่า อี วี เอ rate ของเรานะครับ ก็คือค่าหลบนั่นเอง ถ้าเราใช้สกิลนี้เนี่ย ค่าหลบของเราก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ โอเค ไปดูกันเลย นี่ เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าวาร์ปเข้าไปชิด ระยะไปชิดด้วย เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า แหม เห็นไหม มีการวาร์ปเข้าไปนิดๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ระยะไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่นะฮะ ใช้คู่กับสกิลสามได้เนาะ โอเค ต่อกันเลย สกิลนี้นะครับ สกิลที่หก นะครับผม เป็น อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้เหมือนกัน สกิลที่หกจะเป็นจุดเปลวไฟ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่จุดเปลวไฟครับ เป็นสกิลปามีดครับผม อ่า จำได้ละ เห็นละ นี่ปามีดออกไปนะครับ โอเค ส่วน สกิลสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น buff นะครับ buff เพิ่ม critical นะครับ เพิ่ม cri สิบเปอร์นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวใช้ให้ดู โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ พี วี พี ใหม่ก่อน โอเคนะครับ สกิลนี้ก็จะเป็น buff critical เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว นะครับ หลุดจากเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ เมื่อกี้เนื่องจากหลุดเนาะ เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่า Assassin เนี่ยเขาบอกกันว่า ถ้าเราใช้ combo มันเป็น มันก็จะเพิ่มค่า buff ค่า damage บวกกับ สามารถ dodge ศัตรูได้มหาศาลเลยนะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็จะเป็นแค่ นิดๆหน่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ดูนะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นตามนี้แหละครับ ก็คือ พุ่งเข้าไปหา แล้วก็เปิดเงา นะครับ ก็จะเป็น อ่า ถ้าผมให้เรียงตามสกิลนะ ก็คือ สาม สอง สี่ ห้า นะครับผม เท่าที่ผม อันนี้ก็ข้อมูลยังไม่แน่ชัดนะครับ เพราะผมก็ เอ่อ อ่านไม่ออกอะไรเหมือนกัน แต่ว่าแปลเอาตามของไทยบ้าง ของเซิร์ฟนอกบ้าง แล้วก็ตามที่พี่ๆเขาบอกบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ นี่เป็น buff นะครับ buff แล้วเนาะ โอเค ลุย โอเคก็ถือว่าทำ damage ได้นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของ passive นะฮะในส่วนของ passive ก็จะเป็นแค่สายด้านซ้ายเนาะยังเก็บไม่ครบ สี่สิบสอง นะครับ มันก็เลยขึ้นยังขึ้นบนไม่สุดนะครับ ก็จะเล่นเป็นเลือดกับคี นะครับผมอีกสายหนึ่งก็จะเป็นหลบกับโจมนะครับ มีลด cooldown มาแถมมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยน่าจะเป็นเลือดกับคีดีกว่าเป็นสายใหม่เนาะสายสายที่ เอ่อด้วยความที่ว่าชุดเซ็ตชุดเซ็ตชุดส้มเนี่ย ตัวนี้เขาใส่สายคีอยู่ด้วยไงโอเคก็เลยทำให้เล่นกับสายนี้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ที่สนใจก็อาจจะแปรเปลี่ยน ตามที่ตัวเองถนัดหรือว่าตามที่ตัวเองชอบนะครับส่วน อีกนิดหนึ่ง skill สองอย่างนี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับก็ลองเอาไปเลือกดูว่าอยากจะเล่นแบบไหนอยากจะเล่นอะไรแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือ เนี่ยผมจะเล่นเป็น หนึ่งก็คือหลบ สอง ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจับก่อน อ่าจับ นะครับ ก็คือเนี่ย skill นี้มันจะเป็น skill หลบพุ่งหลบนะครับของอาชีพปืน อ่าส่วน skill นี้มันก็จะเป็น skill จับทำให้ศัตรูวิ่งไปไหนไม่ได้นะครับก็ มันอาจจะมี skill buff ที่เพิ่ม damage เพิ่มอะไรหลายๆอย่างเนาะเพื่อนๆก็ลองเอาไปแบบ ปรับเปลี่ยนดูว่าควรจะเล่นแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูตาม combo เนาะรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
User in your channel timed out.
โอเคตาเจมมาใหม่เลย โอ้ตาเจมหาย โอ้ อ้าวกำแล้วไง งั้นฮัลโหลพี่อู๋ครับมา นี่แป๊บหนึ่งฮะตาเจมเขาหลุด ฮัลโหลฮัลโหล นี่นะครับเราก็มีสามแดนเซอร์ นะฮะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาอยู่ในคลิปเนาะ มีชื่ออะไรกันบ้างอารากิ ฮารุกะ นะฮะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้คง ไม่ได้ดูแล้วล่ะครับเพราะว่า คู่ทดสอบเราหลุดไปเนาะ โอเคเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาทำ combo ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับยังไงความรู้ก็อยู่ในคลิปหมดแล้วลองไปปรับเปลี่ยนนะครับเอาให้มันเข้ากับของตัวเองดูโอเควันไหนยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ยังไงก็ฝาก subscribe ไว้ด้วยครับผมลาก่อนบ๊ายบาย